ท่านมาที่ ที่ประเทศกัมพูชาเป็นชายแดนติดกับประเทศไทยอันนี้ก็ เราได้นำเสื้อผ้ามือสองที่โยมได้บริจาคมามามอบให้แล้วนอกจากนั้นเราต้องซื้อ ซื้อเป็นผลไม้ก็ซื้อมันแก้วมาให้ด้วย ก็คือเด็กส่วนหนึ่ง ที่ที่จะมารับ ก็คือเสื้อผ้า นี่เป็นครูก็เคยควบคุมดูแล ให้เด็กเข้าแถวรับ เด็กเขาก็ดีใจเขาได้รับเสื้อผ้าถึงแม้จะเป็นเสื้อผ้ามือสองแต่ก็ เป็นของใหม่สำหรับเขา เขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส บางคนนี่ยิ้มเลย นี่ก็คือเป็น ภาพสดๆนะเป็น ภาพที่ คนแจกนี่ก็ดีใจส่วนคน ที่รับไปนี่ก็ปลาบปลื้ม เด็กที่ไม่ได้เรียนพอทราบเขาก็มารับก็มี อืม อันนี้ก็เป็นเด็กมารับ รับของอ่ะ อืมเป็นเป็นอันนี้แล้วสุดท้ายแล้วเหลืออยู่ประมาณสิบกว่าคน นี่เป็นภาพกัน ยิ้มแย้มแจ่มใส เด็กเขาให้ถ่ายรูปพอดีผมถ่ายวิดีโอ